ยาวไปโอ้ ลงในแดนของเทศบาลตำบลทราบนะคะ
ค่ะเอาไปเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเปลี่ยนตัวนะคะ เสิร์ฟโดยนักอ้อมผู้ช่วย นักทรัพย์นะคะขอบอกตรงๆนะคะว่า นักกีฬาคนนี้ของเรานะคะเพิ่งมาเล่นอยู่ที่อบตนะคะ สมัยเป็นสาวไม่ได้เล่นมาสั่น
คนที่เปลี่ยนตัวเข้าไปนะคะนักวิเคราะห์นโยบายและแผน
เสิร์ฟไป เรียบร้อยออกไปแล้ว ต่อ9นะคะ
เอาแล้วค่ะ
หูเมืองได้เสิร์ฟโด ไปว่าไงเอ่ย ตอนนี้สกอร์อยู่ที่14นะคะ โอ้โหนะคะ ว่าไงกองเชียร์หยุดหายใจแล้วตอนนี้เสิร์ฟโยกไปว่าไงจะมายังไม่ยังเหนียวแน่นเข้ามาใช้ลูกจะ ออกทางด้านหลัง ยอดเยี่ยมนะคะ มาแล้วนะคะ สวย ใช้เสียงใช้เสียง
เสียง
เรียบร้อยเอ้าขอเชียร์หน่อย โอ้โห7-7น้องตั๊กเสิร์ฟผู้ช่วยนักวิชาการพัสดุ โอ้ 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 ว่าไง สวย โอ้ถือว่า เกมการแข่งขัน
โอ้ยไปหาเมืองเขาคงกีฬาเพิ่นนี่
ของเรา มาแล้วนะคะดูไปมาลุ้นจะเป็นแต้มหรือไม่มาแล้วจากเน็ตน้องเอนะคะ
สวยๆนะคะ
นะคะ นะคะ มาแล้วนะคะ พร้อม ว่าไงกองเชียร์หยุดหายใจแล้วตอนนี้สอง ยังเหนียวเนี่ยเข้ามาใช้ลูกจะ เทศบาลค่ะ ขอขอบคุณ
เย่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  โอ้ แก้แค่ไหนเนาะอ้ายแก้แค่ไหน
เป็นคณะกรรมการในการแข่งขันนะคะทั้งสองเซตค่ะขอเสียงปรบมือให้กับกรรมการด้วยค่ะ ฝั่งนี้ก่อนค่ะนักกีฬานักกีฬาฝั่งนี้ก่อนค่ะขอเชิญนักกีฬาฝั่งนี้ก่อนนะคะ
สุดยอด ทีมชาติ ทีมชาติอบต.คูเมือง
นักกีฬามาฝั่งนี้